และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่งนาทีกับกปถครับ
การขับขี่รถในหน้าหนาวที่หมอกลงจัดนั้นผู้ขับขี่ต้องใช้ไฟตัดหมอกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ใช้ไฟตัดหมอกผิดวิธีนะคะ เพราะว่าผู้ขับขี่ร่วมทางที่ถูกแสงไฟตัดหมอกที่เปิดใช้ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมสาดใส่นั้น จะส่งผลต่อทัศนวิสัยในการมองเห็น ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความอึดอัดไม่พึงพอใจต่อกัน ซึ่งถือเป็นวินัยและมารยาทในการใช้รถใช้ถนน ที่พึงต้องใส่ใจซึ่งกันและกันเพราะว่าการใช้ไฟตัดหมอกในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมนั้น อาจทำให้คุณประโยชน์ที่มีอย่างมหาศาลของไฟตัดหมอก ที่ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัย กลายเป็นแค่สินค้าแฟชั่น ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายและอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ พบรถตู้โดยสารกรุงเทพต่างจังหวัด ไม่จอดให้บริการที่สถานีกรุงเทพทั้งสามแห่งแจ้ง หนึ่งห้าแปดสี่ เพื่อร่วมสร้างมาตรฐานและความปลอดภัยในการให้บริการรถตู้โดยสารสาธารณะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ